สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับสวัสดีตอนเย็นนะครับ วันนี้นะครับผมก็ มา แบ่งปันแนวทางนะครับผมนะ แบ่งปันแนวทาง ลาว VIP และ ดาวโจนส์ VIP นะครับ แนวทางนะครับผมนะจะใช้เลขชุดเดียวกันนะครับเลขชุดเดียวกันนะครับ ลุ้นทั้งลาว VIP และดาวโจนส์ VIP นะครับ เลขเด่นนะครับผมนะ ผมให้ไว้นะครับผมนะ6และก็7นะครับ เลขเด่นนะครับ6และก็7นะครับนะ ตัวเจาะนะครับ6 5นะครับ6 7 6 0 6 3นะครับ6 5 6 7 6 0และ63นะครับ09 01 05 07นะครับ09 01 05และ07นะครับ เลข3ตัวนะครับ7 6 7 7 6 3 7 0 1 7 0 5นะครับ7 6 7 7 6 3 7 0 1และ765นะครับผมนะ เลขเด่นนะครับนะเลขเด่น ผมฟันไว้ให้0นะครับนะเลขเด่นฟัน0ไว้ให้นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ2ตัวนะครับนะฟันไว้ให้6หางนะครับนะ2ตัวฟันไว้ให้6หางนะครับ แต่ถ้าซื้อครบ8ตัวก็ดีนะครับนะก็เป็นการ กันเลขไปในตัวนะครับนะ6 5 6 7 6 0นะครับ09 01 และ 05 นะครับนะ 09 01 และ 05 นะครับนะ ก็สามารถนำไป ลุ้นได้ทั้ง ดาวโจนส์ VIP และ ดาวโจนส์และลาว VIP นะครับนะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขออวยพรให้ถูกหวยได้ด้วยนะครับบ๊ายบายนะครับ